ารดา ถูกนางยักษ์จับพาไปเสียแล้ว นั่นมันเป็นภัยพิบัติในสมัยก่อน ปัจจุบันมันไม่มีสิ่งอย่างนั้น แต่ยิ่งร้ายไปกว่ายักษ์ ที่จะทำให้เยาวชนลูกหลานของเราอาจจะเป็นอันตรายก็ภัยพิบัติของยาสิ่งเสพติด อาจจะพราก ลูกหลานไปจาก บิดรมารดาได้ พระโอรสทรง ไวยราช พระชนชีพของพระองค์จะเป็นอย่างไรครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายครับ องค์ชายนุสิทธิ์และองค์ชายนุศาสตร์สองพี่น้อง เสด็จกลับสู่นครโครนบ พระองค์ทรงเดินทางมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็ชวนกันพักผ่อนหลับนอน หน้าที่ร่มไม้ชายลำธาร ในยามนั้น องค์พระเวสสนุกันจากสวงสวรรค์ โดยพระบัญชาขององค์อมรินทราธิราชก็จะเด็จมาถึง แต่ก็เป็นปัญหาซะแล้วเนื่องจากว่าองค์พระเวสสนุกันเป็นเทวดาชั้นผู้น้อย คนไหนพี่คนไหนน้องอันนี้ องค์อมรินทราก็ไม่ได้มีพระกระแสรับสั่งว่านอนหน้านอนหลัง ไอเราก็ไม่มียานจะล่วงรู้ ทำยังไงดีนะ ตอนนี้ตอนเนตรจองมองดู แล้วก็ต้องคิด ตอนนี้จ้องมองดูกระจงกิจชาติจิตยังไม่รู้ว่าผู้ไหน ไม่ได้มีญาณวิเศษสังเกตก็ไม่รู้ว่าผู้ใด แต่พอได้พินิจ มาพิจมอง เอ นุศาสตร์นุศิษย์คนไหนนะ จะกลับขึ้นไปกราบทูลถามองค์อมรินทราธิราชเจ้าก็โดนอีก หาว่าทำงานบกพร่อง เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราปลุกขึ้นมาเดี๋ยวพี่ก็น้อยใจว่าเอ๊ะสวรรค์ลำเอียงให้คนเดียว เราเรียกชื่อ คนเราได้ยินคนเรียกชื่อของตัวเองก็ต้องตื่น นุดินุดา เฮ้ใช่เดี๋ยวก็จะตื่นเองนุดินุดานุดานุดินุดานุดาเฮ้ยท่านอย่าลูกอย่าใช้อารมณ์ท่านเป็นใครเนี่ย นี่คือองค์พระเวสสนุกันลูกจากสวงสวรรค์มา เธอสังเกตดูว่าท้องฟ้าน่ะเปลี่ยนเป็นสี มรกตโอ้ขอ อภัยโทษนะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่ทราบนี่หม่อมฉันนิมิตฝันไปหรือเปล่าไม่ใช่ฝันเรื่องจริง คือองค์อมรินทราธิราชเจ้ามีพระกระแสรับสั่ง ให้นำพรหมาสวรรค์นี้มามอบให้ลูกนะ แต่มอบให้นุศาสตร์ นุศิษย์นั้นต้องสร้างบุญสร้างกุศลบำเพ็ญเพียรต่อไปถึงจะได้ นี่เจอนุศิษย์หรือนุศาสตร์ มอบให้นุศาสตร์แต่มาปลุกเรานุศิษย์ ชื่อมันสมมุติกันได้ มันเป็นโอกาสแล้ว หม่อมฉันนี่แหละพระเจ้าค่ะคือนุศาสตร์นึกแล้วว่าไม่ผิด นึกแล้วว่าไม่ผิด บอกพี่นุศิษย์ด้วยนะลูกนะว่าอย่าน้อยใจสร้างคุณงามความดีเถอะสวรรค์ก็ไม่ลืม นำสิ่งนี้ไปใช้ช่วยเหลือมวลมนุษย์ไม่ใช่นำไปทำลายมนุษย์นะลูกนะ พระเจ้าค่ะ อาวุธวิเศษก็ต้องให้กับผู้มีธรรมะโลกมันจะสงบ หม่อมฉันเข้าพระทัยแล้วขอบคุณสวรรค์พระเจ้าค่ะรับไปเถอะนะพระเจ้าค่ะ ดีแล้วบอกพี่ชายว่าอย่าน้อยใจสร้างความดีต่อลูกนะพระเจ้าค่ะ นุศาสตร์ในเมื่อสวรรค์ก็มอบให้เราแล้ว ถ้ามีนุศาสตร์ถึงสองคนแล้วน้อง มันจะเป็นปัญหาข้า พี่จะขอ สัญญาว่าจะสร้างคุณงามความดีแทนแต่จะต้องใช้ชื่อเธอ นะอาวุธสวรรค์มันไม่ทรมานหรอก อ้อด้วยตนาตาเหล่านี้มีตังคิด เกิดตนาตานมีตังกิจด้วยหนูสิทธิ์ อยากจะเป็นหนูซาดมันขาดมา ถือว่าไม่มีใครรู้เห็น เรื่องเป็นตายแล้วตัวพี่ใจพุงก้าวแต่ อ๋อไม่ว่าจะแย้งพรหมา นุสาส พี่จะรับภาระทั้งหมดค่อยไปกราบทูลเด็ดพ่อเด็ดแม่ว่าเธอโดนอสรพิษ ทำลายสิ้นชีวิตอยู่กลางป่า อโหสิกรรมให้พี่ด้วยไอ้น้องรัก ลาก่อนไอ้น้องรัก องอนาถหรือวัสนา เหล่านี้เมื่อแต่ว่าดาผิดพลาด อ๋อชีวิตหนูสัตว์มาขาดสิ้นอยู่ดงใหญ่ ความผิดในครั้งนี้อยู่ที่ใดตั้งนอไต อ๋อหรือที่รำไม้ เหล่านี้ยามไหวจน อ๋อยามเมื่อไหวจน เหตุการณ์ตรงนี้ มันผิดพลาดขึ้นมานุสิทธิ์ เป็นมนุษย์ธรรมดาก็ย่อมมีกิเลสตัณหา แย่งชิงสิ่งที่สวรรค์จะมอบหมายให้กับนุศาสตร์ ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้ พี่ทอง มาดูที่ดอกไม้สวยจังเลยเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โหมีความสุขเหลือเกินวันนี้ครับ น้องพิมจันทร์ค่ะ น้องมีความสุขใจใช่ไหมน้องใจค่ะครับ อ๋อนี่มวนบุปผานี่ป่าไม้ เรานาพี่ตอง มี หลายลา มันบุปผาในป่าไม้มีหลายหลากมีอยู่มากส่งกลิ่นหอม หอมประยอมนี่ประยอม โชคดีที่เรามาชมบุปผาในป่าดง มีกลิ่นส่งรวยระริน ส่งกลิ่นมา ตอนนี้อยากจะลอยเป็นมาลัย หรือใจห่วงกอง จะเก็บบุปผานี่รอยเป็นมาลัย ใจ ใจใจน้องห่วงกอง เป็นมาลัยทองไม่รู้ครองคนไหน มีมากมีไม้นี่อยู่ตีใจปลาย ดอกไรต่อไรพี่ต่อ มันทุกข์ใจเหลือเกิน นี่จงคอยนั้นยอตากากระดังงาขึ้นลำเนาเข้ากัน แล่ตะนองมันจังช่วยเหลือกัน รอยเป็นมาเลยกรองไอ้ปีสักพวงนะน้องนะน้อง อย่าเหยียบตีนกูนะน้องนะ จะได้มาเลยก็ดีใจน้องรักแน่นอนนักให้ผู้ใจตีห่วง แต่ไม่ได้ให้พี่ต้องสักพวง ห่วงไม่ห่วงให้พี่ต้องสักก่อน ไอ้ยาละกายยาละไฟเหยียบตีนกู แม่ถูกใจจริงๆนะพี่ทองนะ เนี่ยบอกเลยน้องว่าไม่มีเลย ท่านอาจารย์บอกปันนันบอกปันนี้เลยแต่มันน้ำนะน้องเอ้ย อุ้ยพี่ทองขานั้นนกอะไรอ่ะ ตัวน้อยกับ ไอ้ตัวที่อยู่บนกิ่งไม้อ๋อนั่นก็เรียกว่านกสาลิกา นวลนกสาลิกาสาลิกาแล้วบางทองเอ้ยตะวันมันจะลับฟ้าแล้วนั่น หลวงพ่อบอกแล้วว่าอย่ากลับให้เย็นนะ โดนเคี่ยนกันแน่นอนอยู่แล้ว อาจารย์ลบมาไม่พบมัน น้องเปรียบจันกันนี่ไอ้ตองกันนี่ กันนี่ตกเคียนแมน เลยมึงไม่นี่กัน กูไม่ได้นี่นะกูตามมาบอกสู้ไว้รอบวัดเฮ้ยกูไม่ได้ดีกูไม่มึงตามมาบอกกันเลยอ่ะ ตีตำจะละตีตาจะลั่ง พี่ทองคะดอกไม้มันมีเยอะแยะฉันเก็บก็ถือกันไม่หมดครับ นั่นน้องเอามาเนียบอู้อยู่กับมีค่ะ เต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 มาลัยดอกนี้ก็เป็นเจ้าของอยากจะให้เนื้อทองขึ้นมาสักพวง ดอกเอ้ยดอกไม้มันมีหลายอย่างจะเก็บไงน้องนางขึ้นมาสักพวง ไอ้นี่ดอกกระดังงา ไอ้นี่เจ้าหยุด ไอ้นี่ดอกผุดรอนไอ้ตีกรีบอ่อนๆน้องเอ้ยน้องรัก น้องห่วงเอาจังใดก็ดอกไหนคะแน่ เอาจังใดก็ดอกไหนคะแน่เลือกไงแท้ๆทำอะไรกันจักพวงไอ้ย่าไอ้เรียกเราเลยกันได้ โอ้นวลนะน้อง น้องคงยังไม่มีแฟนยังรักห่วงแหนนะถูดาดวง แหม่พี่ทองนี่ พี่น้องตีรัก พี่น้องมากันคืนนี้ตั้งน้องตั้งปีง่ายมาเลยมาไล่พวง ขอบคุณ ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจ ง่ายพวงมาเลยก็ด้วยใจรักห่วง จะเก็บมาเลยง่าย กับคนที่รักน้อง แต่ตอนนี้ มันมาตึงตีหนึ่ง พี่น้องที่มาก็ยังรักกันยังห่วงต่อเช้ามาลาวจะต่อเรื่องกันให้จบวันนี้มาพบได้มาเลยไล่พวง ลับไปนอนปักป้อนตาพี่น้องตาหลักทองคอยมากันไหม แต่ต่อเจ้าก่อนไปหัวใจนี่ยังรักยังห่วง ขอบคุณนักหน้าคนต้องกล้าและตนุ คนหมดแดงน่ารักอย่างแรงง่ายขึ้นมาหนึ่งพวงไม่แหลกไม่น้อยไม่อร่อยมาหนึ่งใบให้โชคดีปีไม่ที่ใจยังห่วง ทุกร้านค้าที่ออกชื่อมาแล้วให้มีเงินมีทองมีแก้วให้โชคดีมีดวง ต่อเจ้าจะต่อเรื่องนี้ให้จบมาพบกันแล้วก็ต่อเจ้าพรุ่งนี้น้องจะรุ่นคนใจดี นี่ก็รักนี่ก็ห่วงตั้งร้านน้องเมตั้งธนาพล ทุกคนมีน้ำใจตีลังตีไล่ขึ้นมาไล่ดวงแต่คุณจะเด็ดรอยสี ลังใบยกหนึ่ง เป็นตีผึ่งขึ้นมาไล่พวงตั้งคุณเลิศใจคุณอัจฉรา แปจันอินทราจันซอง อ๋อนี่แหละ ถ้าขอบคุณน้องๆที่ยังห่วงยังห่วง อันดามันก็รัก อ๋อนี่ด้วยน้ำใจ บาวเอราน รีด และตอนนี้รักกันจริงให้ตั้งกระติ่งให้ตั้งอร่อย หนึ่งใบก็ประคุณ มันตึงหนึ่งนาฬิกาพี่น้อง เดี๋ยวญาติวงจ้างลานเขาอีนอนแล้วเขารำคาญแล้วเขาอีด่าเรากันไง ต่อเจ้ามาแล้วตาพี่น้องต่อเจ้ามาแล้วตาพี่น้องเพราะว่าลุงทองยังไม่ไป เอจ้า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 น้องต้องปักกันกลางป่าให้พี่น้องวงจ้าได้ชื่นใจ ครับพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับ พรุ่งนี้จะต่อเรื่องนี้ให้จบกับนิยายมันอย่างยาวเรารีบกันเสียเวลาไม่น่าเลย พรุ่งนี้มากันไหมคอยก็ยังบอกกราบอีสานครับก็คุณมาร์กน้องครับเราพักกันก่อนค่ะ กราบขอบพระคุณมิตรรักนักชมทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ในสาระนิยายมนุษย์สองโลกกระผมจะนำมาต่อกันให้จบ สำหรับคืนนี้ กราบขอบพระคุณมิตรรักนักชม ขอให้พี่น้องประสบโชคดีมีสุขทุกท่านครับราตรีสวัสดิ์ครับ